ลำดับความสำคัญเมื่อคุณมีเงินเหลือ คุณจะแบ่งเงินยังไง
ช่วงคลีนิคการเงินแก้ครบจบปัญหาเรื่องเงิน
ลำดับความสำคัญเมื่อคุณมีเงินเหลือ คุณจะแบ่งเงินยังไง ครูก็ไล่ไปตั้งแต่ปิดหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูง การเงินสภาพคล่อง สำรองฉุกเฉิน สามถึงหก เท่า ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ วินาศภัย อันนี้คือฐาน ให้คุณเริ่มจากตรงนี้ก่อน พอหลังจากนั้นน่ะคือการเก็บออมละ ครูบอกคุณว่าให้คุณเริ่มจากสินค้าลดหย่อนภาษีก่อน คุณก็จะจำแบบนี้ พอหลังจากนั้นเนี่ยคุณมีเงินเหลืออ่ะคุณอาจจะลงทุนอย่างอื่นที่มีความเสี่ยงมากขึ้น หลายคนก็เลยเข้าใจว่า พอคุณมีเงินเหลือจากข้างล่างอ่ะที่เป็นพวก protection ทั้งหมดเนี่ย คุณจะต้องเอาไปซื้อลดหย่อนภาษีเท่านั้น มันไม่ใช่แบบนั้นเนาะ ครูเพิ่มเข้าไปว่า คุณจะซื้อลดหย่อนภาษี เมื่อคุณมีเป้าหมายในระยะเวลานั้น เช่น คุณซื้อตัว ที อี เอส จี เนี่ย เมื่อคุณยังไม่ใช้เงินตอนนั้น แต่คุณจะใช้เงินในอีก ห้า ปี ครูแนะนำว่าแทนที่คุณจะไปลงกองทุนรวมอ่ะ คุณลงลดหย่อนภาษีในระยะเวลาที่มันถือ ห้า ปี แทนที่คุณจะได้แค่กองทุนรวม ธรรมดา คุณได้กองทุนรวมและได้สิทธิ์คืนภาษีแบบนี้นะคะ หรือคุณไม่ใช้เงินเลย คุณบอกว่าต้องการเก็บเงินนี้เพื่อการเกษียณ ดังนั้นคุณก็เลยไปซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ อย่างเงี้ย เพราะเงินคุณไม่ได้ใช้ แทนที่คุณจะไปลงกองทุนรวมธรรมดา คุณไปลง อาร์ เอ็ม เอฟ ที่เป็นกองทุน plus ด้วยสิทธิ์ทางภาษี อันเนี้ยดีกว่า แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีสภาพคล่อง คุณต้องการใช้เงินนั้นแล้วอ่ะ ในอีก สอง ปี สาม ปีแบบเนี้ย แสดงว่าคุณก็ไม่เหมาะที่จะไปซื้อกองทุนลดหย่อนภาษี คุณจึงต้องมาซื้อกองทุนรวมปกติ หรือ Product อื่นๆ ที่คุณสามารถเอาเงินออกมาในระยะเวลาอันสั้นได้ เพราะฉะนั้นการแบ่งเงินของคุณนะ คุณต้องเอาเป้าหมายระยะเวลามาด้วย ถ้าระยะเวลามันได้ คุณยังไม่ใช้เงินตอนนี้ ทำไมคุณจะไปลงกองทุนรวมล่ะ คุณก็ไปลงลดหย่อนภาษีดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าระยะเวลาคุณต้องใช้เงินนะ ลดหย่อนภาษีสั้นสุดก็ ห้า ปี มันก็ไม่เหมาะกับคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องเอาสองประเด็น ทั้ง return ระยะเวลามากำหนดในการเลือกสินค้าในการลงทุนด้วย
ไม่อยากพลาดความรู้และสาระดีๆ กดติดตามเพจไว้นะคะ การเงินยุคใหม่ by ครูพิชชา กดไลค์ กดแชร์ กด save หากมีคำถาม คอมเมนต์ไว้นะคะ หากต้องการสอบถามเพิ่มเติมทักไปที่ ไลน์ แอท ครูพิชชา แอท เค อาร์ ยู ดอท พี ไอ ที ซี เอช เอ